ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นการทอผ้าของพี่น้องชาวปวาเกญอค่ะ ถ้าเป็นภาษาไทยเขาก็จะเรียกว่าทอผ้าแบบกี่เอวค่ะ ซึ่งพี่น้องชาวปวาเกญอนะคะ จะเป็นหญิงสาวหรือว่าพี่น้องที่แต่งงานแล้วคือผู้หญิงค่ะหลักๆ คือต้องสามารถที่จะทอผ้าได้ค่ะ แล้วซึ่งผลิตภัณฑ์ของ หมู่บ้านเราก็มีหลากหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ที่คุณป้าเขากำลังทอนี่นะคะ ก็จะเป็นผ้าพันคอค่ะ ส่วนที่คุณพี่เขาเย็บก็คือจะเป็นเสื้อของผู้หญิงที่แต่งงานแล้วค่ะ ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ของกลุ่มทอผ้าของหมู่บ้านหนองเขียวค่ะ นี่นะคะก็จะมีลวดลายที่สวยงามมาก แต่ละตัวคือลวดลายก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเสื้อแบบปักนะคะ ใช้ลูกเดือยในการปักค่ะ ก็คือระยะเวลาในการปักนี้ใช้เวลานานไหมคะพี่
นานค่ะ ใช้เวลาเป็นเดือนค่ะ กว่าจะเสร็จหนึ่งตัว
อ๋อเป็นเดือนเลยใช่ไหมคะอันถ้าถ้าเป็นแบบเนี้ยพี่ราคาจะตกอยู่ที่ตัวเท่าไหร่คะ
ตัวละแปดร้อยค่ะ เพราะว่าไซส์เล็กค่ะ
สวยไหมคะสวยมากเลยเนาะ <laughs> อ๋อถ้าเป็นแบบนี้ก็ ราคาตกอยู่ที่ตัวละสามร้อยนะคะ